สวัสดีครับ ผมอาจารย์ประดิษฐ์ แนะแนวคิด ติวข้อสอบ คณิตศาสตร์ก.พ.ภาคก เรื่องร้อยละ สารบัญเรื่องในคลิปนี้ประกอบด้วยความหมายของร้อยละ การแก้ปัญหาโจทย์ร้อยละ โดยใช้ความรู้เรื่องสัดส่วนนะครับ ขั้นที่ 1 เป็นการทบทวนก่อนเรียน ผมจะทบทวนความรู้เกี่ยวกับอัตราส่วนและสัดส่วนนะครับ อัตราส่วนนั้นเป็นการแสดงการเปรียบเทียบปริมาณตั้งแต่2ปริมาณขึ้นไป ซึ่ง2ปริมาณนั้นจะเป็นหน่วยเดียวกันหรือหน่วยต่างกันก็ได้นะครับ เช่น กระดานกว้าง 30 เซนติเมตร ยาว 50 เซนติเมตร สามารถเขียนเป็นอัตราส่วนของความกว้างต่อความยาวได้เท่ากับ 30 ต่อ 50 หรือเขียนเป็นอัตราส่วนอย่างต่ำได้เท่ากับ 3 ต่อ 5 หรือกรณีรถวิ่งได้ระยะทาง 120 กิโลเมตรในเวลา 2 ชั่วโมง สามารถเขียนเป็นอัตราส่วนของระยะทางต่อเวลาได้เท่ากับ 120 กิโลเมตรต่อ 2 ชั่วโมง หรือเขียนเป็นอัตราส่วนอย่างต่ำได้เท่ากับ 60 กิโลเมตรต่อ 1 ชั่วโมงนะครับ สังเกตนะครับว่าอัตราส่วนข้างล่างนี้มีหน่วยกำกับ เนื่องจาก 2 ปริมาณนี้มีหน่วยต่างกันนะครับสำหรับสัดส่วนนั้นก็เป็นการแสดงการเท่ากันของอัตราส่วน 2 อัตราส่วน เช่นปากกา 2 ด้ามราคา 16 บาท กับปากกา 3 ด้ามราคา 24 บาท เขียนลักษณะเป็นสัดส่วนให้มีอัตราส่วน 2 อัตราส่วนเท่ากัน คือ 2 ด้ามต่อ 16 บาท เท่ากับ 3 ด้ามต่อ 24 บาทนะครับ ซึ่งอาจจะเขียนอยู่ในรูปของเศษส่วนได้เป็นเศษ2ส่วน16 เท่ากับเศษ3ส่วน24 ก็ได้นะครับ ก็ขอเน้นนะครับว่าอัตราส่วนนั้นเป็นการแสดงการเปรียบเทียบปริมาณตั้งแต่ 2 ปริมาณขึ้นไปนะครับ ซึ่ง 2 ปริมาณดังกล่าวนั้นอาจจะมีหน่วยเดียวกันหรือต่างกันก็ได้นะครับ ส่วนสัดส่วนนั้นก็เป็นการแสดงการเท่ากันของอัตราส่วน 2 อัตราส่วน ขั้นที่ 2 เป็นขั้นตอนของการเรียนรู้ ผมจะนำเสนอความหมายของร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นะครับว่าร้อยละเป็นการแสดงถึงสิ่งที่สนใจว่าสิ่งที่สนใจนั้นมีอยู่เท่าใดจากจำนวนเต็มที่คิดเป็น 100 เช่น ในการขายสินค้าได้กำไร 5% จะมีความหมายว่าถ้าซื้อสินค้ามาด้วยราคาทุน 100 บาท ในการขายได้กำไร 5 บาท หรืออาจจะเขียนได้ว่าซื้อสินค้ามาในราคาทุน 100 บาท แต่ขายไปในราคา 105 บาทนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือ ขายสินค้าขาดทุน 8% นั่นหมายความว่าในการซื้อสินค้ามาด้วยราคาทุน 100 บาท แต่ในการขายขาดทุน 8 บาทนะครับ หรืออาจจะเขียนได้ว่าซื้อสินค้ามา 100 บาท แต่การขายขายไปในราคา 92 บาท ผมเน้นย้ำว่าเรื่องร้อยละเป็นการแสดงถึงสิ่งที่สนใจว่าสิ่งที่สนใจนั้นมีอยู่เท่าใดในจำนวนเต็ม 100 ต่อไปเป็นเรื่องการทำความเข้าใจจากโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับร้อยละ ซึ่งผมจะนำความรู้เรื่องสัดส่วนมาใช้ในการแก้ปัญหาโจทย์นะครับ โจทย์บอกว่าพ่อค้าซื้อเงาะมา 50 กิโลกรัม เป็นเงิน 600 บาท แต่ในการขายขายราคากิโลกรัมละ 16 บาท 14 กิโลกรัม ที่เหลือขายไปในราคากิโลกรัมละ 10 บาท โจทย์ถามว่าจะได้กำไรหรือขาดทุนกี่เปอร์เซ็นต์ เรามาวิเคราะห์โจทย์นะครับ จากโจทย์นั้นโจทย์สนใจว่าพ่อค้าจะได้กำไรหรือขาดทุนกี่เปอร์เซ็นต์ นำสิ่งที่โจทย์ถามนั้นมาเขียนเป็นอัตราส่วนนะครับ จะเขียนได้ว่ากำไรหรือขาดทุนต่อร้อย และนำสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นั้นมาเขียนเป็นรูปอัตราส่วน ซึ่งจะเขียนได้ว่า ราคาขายลบด้วยราคาทุนหารด้วยราคาทุน นำอัตราส่วนตามที่เขียนไว้ในข้อ 1 และข้อ 2 มาเท่ากัน จะเขียนได้ว่ากำไรหรือขาดทุนต่อร้อยเท่ากับราคาขายลบด้วยราคาทุนต่อราคาทุนนะครับ จากนั้นแสดงการคำนวณโดยราคาขายนั้นจะเท่ากับการขายกิโลกรัมละ 16 บาท 14 กิโลกรัม เป็นปริมาณ 14 คูณ 6 และขายด้วยราคา 10 บาทในส่วนที่เหลือนะครับ ซึ่งส่วนที่เหลือนั้นก็คือ 36 กิโลกรัม ซึ่งมาจาก 50 กิโลกรัม และขายไปตอนแรก 14 กิโลกรัมนะครับ นั่นคือขาย 36 กิโลกรัมด้วยราคากิโลกรัมละ 10 บาท นำ2ปริมาณนี้มาลบกันจะได้เท่ากับ 584 ลบ 600 หารด้วย 600 นะครับ ผมนำสัดส่วนมาเขียนให้ด้านขวามือนะครับ ก็จะได้กำไรหรือขาดทุนต่อ 100 เท่ากับ 584 ลบ 600 ต่อ 600 นะครับ 584 ลบ 600 ได้ลบ 16 นั่นแสดงถึงการขาดทุนนะครับ นำ100 คูณไขว้ไปทางด้านขวามือ ก็จะได้ 16 ส่วน 600 คูณด้วย 100 เท่ากับ 2.67% แสดงว่าในการแบ่งขายตอนแรกและตอนหลัง จะทำให้พ่อค้าขาดทุน 2.67% นะครับ โจทย์ข้อต่อไปบอกว่ามานะซื้อโทรทัศน์มาในราคา 5,350 บาท ซึ่งเป็นราคาที่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มหรือ VAT 7% เอาไว้ อยากทราบว่าราคาโทรทัศน์ที่ไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มนี้เป็นกี่บาท วิธีทำนะครับ นำราคาโทรทัศน์รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% มาเขียนความหมาย ว่าถ้าราคาโทรทัศน์ 100 บาท มานะจะต้องจ่ายเงินในการซื้อไปรวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้ว 107 บาท เขียนเป็นสัดส่วนได้ว่า ราคาโทรทัศน์ส่วนราคาโทรทัศน์ที่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มเท่ากับ 100 ส่วน 107 แทนค่าราคาโทรทัศน์ซึ่งรวมภาษีมูลค่าเพิ่ม 5,350 นะครับ จากนั้นนำมาคูณไขว้ไปทางขวามือ จะได้ราคาโทรทัศน์เท่ากับ 100 ส่วน 107 คูณด้วย 5,350 เท่ากับ 5,000 บาท ซึ่งเป็นคำตอบของโจทย์คือราคาโทรทัศน์ซึ่งไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ มาดูโจทย์อีกข้อหนึ่งนะครับ ในการสอบวิชาวิทยาศาสตร์ซึ่งมีคะแนนเต็ม 80 คะแนน ดำได้คะแนนมากกว่าแดง 10% แดงได้คะแนนมากกว่าเขียว 25% ถ้าดำได้คะแนน 70 คะแนน ดำจะได้คะแนนมากกว่าเขียวกี่คะแนน วิธีทำนะครับ นำสิ่งที่โจทย์กำหนดให้มาเขียนนะครับ โจทย์บอกว่าดำได้คะแนนมากกว่าแดง 10% นั่นหมายความว่าถ้าดำได้คะแนน 100 คะแนน แดงจะได้ 90 คะแนน ซึ่งนำมาเขียนเป็นสัดส่วนได้ว่า คะแนนของแดงต่อคะแนนของดำเท่ากับ 90 ต่อ 100 นะครับ แทนค่าคะแนนของดำซึ่งโจทย์กำหนดมาว่าเท่ากับ 70 ลงไป แล้วนำคะแนนของดำซึ่งเท่ากับ 70 คูณไขว้ขึ้นไปทางด้านขวามือ จะได้คะแนนของแดงเท่ากับเศษ 90 ส่วน 100 คูณด้วย 70 ได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นคะแนนของแดง 63 คะแนนนะครับ ไปดูสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ต่อไปว่าแดงได้คะแนนมากกว่าเขียว 25% นั่นหมายความว่า ถ้าแดงได้คะแนน 100 คะแนน เขียวจะได้ 75 คะแนน จากนั้นนำมาเขียนเป็นสัดส่วนได้ว่า คะแนนของเขียวต่อคะแนนของแดง เท่ากับ 75 ส่วนร้อย ซึ่งนำมาจากสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ ซึ่งผมใช้เคอร์เซอร์แสดงให้ดูดังนี้นะครับ แทนค่าคะแนนของแดงลงไป ซึ่งเท่ากับ 63 และคูณไขว้ไปทางขวามือ จะได้คะแนนของเขียวเท่ากับ 75 ส่วนร้อยคูณด้วย 63 ได้ผลลัพธ์เท่ากับ 47.25 คะแนน เปรียบเทียบคะแนนของดำกับคะแนนของเขียวนะครับ ดำได้คะแนน 70 คะแนน ในขณะที่เขียวได้คะแนน 47.25 นำมาลบกันได้ผลลัพธ์เท่ากับ 22.75 คะแนน นั่นแสดงว่า ดำได้คะแนนมากกว่าเขียว 22.75 คลิปที่ผมทำไปแล้ว ซึ่งอาจจะเป็นประโยชน์สำหรับการสอบกพ.ก็คือคลิปที่เกี่ยวกับครน.และหรม.ซึ่งผมทำไว้สำหรับนักเรียนนะครับ เรื่องเคลียร์ให้จบปัญหาคาใจครน.หรม.ยาขมของนักเรียน และคลิปเรื่องโจทย์ปัญหาครน.หรม.แบบมีเศษ ซึ่งถ้าท่านสนใจสามารถเข้า Facebook และพิมพ์ชื่อผมลงไปนะครับ อยากเรียนให้ทราบว่าถ้าท่านใช้เวลาศึกษา ท่านจะรู้สึกว่าสิ่งที่ได้จากการศึกษาคลิปทั้งสอง คุ้มในการนำไปใช้ในการสอบนะครับ คลิปต่อไปผมจะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องสถิติ ซึ่งสามารถจะนำมาใช้ในการสอบกพ.ของท่านได้นะครับ ขอบคุณที่ชมคลิปนี้นะครับ ให้กำลังใจด้วยการกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ